นี่คือรีสอร์ทของผม แล้วบอกมาบอกว่า เข้าไปตรวจสอบก็ไม่ได้เจ้าหนี้อย่างนั้นอย่างนี้ นั่นคือวิธีการกล่าวหาให้ผมเสื่อมเสียชื่อเสียงคือผมถึงได้แจ้งความ ข้อหาหมิ่นประมาทไปด้วย
น้ำเสียงที่แข็งกร้าวสอดรับกับท่าทีที่ขึงขังในแบบฉบับของคนจริงบ้าพลังตามสไตล์จอนนี่มือปราบอดีตตำรวจสายอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังในวันที่รีสอร์ทของเขาและภรรยาถูกร้องเรียนว่าบุกรุกผืนป่านิคมสร้างตนเองรำโดมน้อยท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์ของผู้คนในสังคมถึงต้นตอการถูกตรวจสอบครั้งนี้ที่ส่วนใหญ่เชื่อว่าเป็นผลพ่วงมาจากเรื่องที่เจ้าตัวทำคอนเทนต์ด่าทอนายกรัฐมนตรี ในวันที่เขาประกาศตัวขอเป็นตัวแทนต่อสู้กับอำนาจรัฐเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับชาวบ้านทุกถ้อยคำที่เปล่งออกมาสื่อความหมายถึงการทำเพื่อพี่น้องประชาชนเปี่ยมล้นไปด้วยอุดมการณ์ปลุกกระแสสังคมในโลกออนไลน์ให้ลุกขึ้นหนุนหลังแต่ท้ายที่สุดแล้วอุดมการณ์ที่ว่าก็เป็นแค่เพียงนิทานหลอกเด็กที่ถูกนำมาใช้เพื่อบดบังความผิดส่วนตนเมื่อทุกอย่างกลับตาลปัตรความจริงเริ่มปรากฏปัญหาที่เกิดขึ้นไม่เกี่ยวกับชาวบ้านหากแต่เป็นตัวจอนนี่เองที่เข้ามาบุกรุกถือครองที่ดินในฐานะนายทุนตักตวงผลประโยชน์ให้ตัวเอง ข้อกฎหมายชี้ชัดที่ดินผืนดังกล่าวตัวเขานั้นไม่มีสิทธิ์ครอบครองและการได้มาหรือเข้าไปถือครองทำรีสอร์ทนั้นล้วนเต็มไปด้วยพิรุธ และข้อสงสัยมากมายถึงเหตุอันใดเอกสารสิทธิ์ต่างๆที่อยู่ในมือของจอนนี่ถึงเกิดขึ้นมาได้ทั้งที่ที่ดินผืนดังกล่าวถูกตีตาว่าเป็นป่าไม้ส่วนกลางไม่อนุญาตให้ผู้ใดเข้าครอบครอง ปฏิบัติการตำรวจปปปนำกำลังเข้าตรวจสอบและจับกุมจอนนี่มือปราบนายกอบต.รวมไปถึงผู้ใหญ่บ้านและเจ้าหน้าที่รัฐท้องถิ่นในพื้นที่นำมาสู่การเปิดโปงความจริงที่บ่งชี้ว่ามีการทำกันเป็นขบวนการโดยใช้อำนาจหน้าที่เอื้อประโยชน์เพื่อเปิดทางให้จอนนี่เข้าไปถือครองพื้นที่ปลูกสร้างรีสอร์ทแห่งนี้ขึ้นมาได้และนั่นจึงทำให้คำพูดของเขานั้นที่เคยลั่นวาจาไว้ว่านี่คือการต่อสู้เพื่อประชาชนผู้ยากไร้เป็นเพียงแค่ละครมายาเมื่อความเป็นจริงการกระทำของเขาไม่ได้ใกล้เคียงกับวาจาที่เคยลั่นไว้แม้แต่น้อย
คดีนี้มันเริ่มตั้งแต่ปีหกสี่ที่เริ่มมีการเข้าไปซื้อที่ดินซึ่งคุณจอห์นนี่เนี่ยในการเข้าไปซื้อเนี่ยว่าที่ตรงนี้เป็นที่นิคม ซึ่งมันมีระเบียบมีหลักเกณฑ์ในการเข้าครอบครองโดยมีผู้ใหญ่บ้านที่เป็นหนึ่งในผู้ถูกกล่าวหาในคดีนี้เป็นคนเซ็นเป็นพยานแล้วมันมีการ สร้างรีสอร์ท แล้วมันไม่ได้เจอของของคุณจอห์นนี่ ที่เดียว มันเจอสองที่สิ่งที่ ผอ.นิคมเขาทำ คือการส่งหนังสือแจ้งเลย ว่าที่ที่คุณครอบครองอยู่เนี่ยเป็นที่นิคมคุณไม่สามารถที่จะดำเนินการ ทำอย่างอื่นได้นอกจากทำเกษตรกรรม แต่ปรากฏว่าที่หนึ่ง ที่เขาบอกว่าพยาบาลท่านหนึ่งเป็นเจ้าของให้หยุด แต่ตรงนี้ไม่หยุดก็เป็นที่มานะครับ ของการลงไปตรวจสอบ สุดท้ายก็มีเรื่องกระทบกระทั่งกัน นะครับระหว่างเจ้าของรีสอร์ทอย่างที่เราเห็นเป็นข่าวกับทางผอ.นะครับก็เป็นประเด็นอย่างนั้นเกิดขึ้นมา คนที่ละเว้นคนที่หนึ่งคือผู้ใหญ่บ้านก่อน เข้ามาละตัวละครหลักคือผู้ใหญ่บ้านถามว่าเอาใบนี้ไปทำอะไร เขาเอาใบนี้ไปออกเลขที่บ้าน แต่การที่เขาจะออกเลขที่บ้านได้ซึ่งอำเภอเป็นคนออกใช่ไหมครับเขาต้องให้ทางอบต.ซึ่งเป็นผอ.กองช่างกับนายกอบต.รับรองก่อนนะครับอบต.ก็ พิจารณาเลยโดยไม่ได้ลงไปดูพื้นที่จริง ว่าแล้วสุดท้ายเนี่ย มันเป็นที่ที่เข้าครอบครองโดยถูกต้องไหม เซ็นอนุญาตเลย นะครับออกอนุญาตเลย พอไปออกอนุญาตเขาก็เอาใบนี้แหละครับไปยื่นที่อำเภอเพื่อขอออกใบเลขที่บ้าน แต่ตัวในอำเภอเนี่ยทราบเรื่อง ก็เลยเข้ามาร้องทุกข์ นะครับว่ามันมีการทำการลักษณะอย่างเงี้ยที่มันผิดกฎหมายเกิดขึ้นก็เลยเป็นที่มาของการตรวจสอบ ทำให้เราเจอนะครับว่าใครบ้างที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้
นิคมลำโดมน้อยจังหวัดอุบลราชธานีเป็นพื้นที่ในโครงการนิคมสร้างตนเองภายใต้การดูแลของกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยที่ดินผืนนี้ไม่ใช่โฉนดกรรมสิทธิ์แต่เป็นที่ราชพัสดุรัฐจัดสรรให้ผู้ยากไร้เข้ามาอยู่อาศัยและทำกินไม่สามารถซื้อขายโอนหรือจำนองได้แต่จุดเริ่มต้นของขบวนการเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภรรยาของจอนนี่มือปราบทำสัญญาซื้อขายที่ดินโดยมีผู้ใหญ่บ้านและตัวจอนนี่เองลงชื่อเป็นพยาน สี่เดือนถัดมานิคมลำโดมน้อยมีหนังสือชัดเจนว่าเป็นการบุกรุกแต่เพียงสองวันหลังจากนั้นกลับเร่งสร้างเอกสารรับรองเท็จผ่านการลงนามของผู้ใหญ่บ้านอ้างว่าที่ดินไม่อยู่ในเขตรัฐก่อนยื่นต่ออบต.คำเขื่อนแก้วอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีและได้ขออนุญาตก่อสร้างในวันถัดมาอย่างรวดเร็วเอกสารชิ้นนี้ถูกนำไปยื่นขอทะเบียนบ้านชั่วคราวกับอำเภอสิรินธรเปิดทางให้เชื่อมต่อไฟฟ้าและน้ำประปาเพื่อใช้ประกอบกิจการรีสอร์ททั้งหมดเกิดขึ้นบนที่ดินซึ่งกฎหมายกำหนดไว้เพื่อราษฎรผู้ยากไร้เท่านั้นทำให้มีการตั้งข้อสังเกตว่าใครกันแน่ที่บุกรุกเหตุใดเจ้าหน้าที่รัฐที่ร่วมลงนามและเลือกที่จะเพิกเฉยต่อความจริง
ผมค่อนข้างเป็นห่วง mindset ลักษณะแบบนี้ของเจ้าหน้าที่รัฐนะครับโดยเฉพาะที่ดินที่มันเป็นลักษณะแบบนี้ คุณต้องพึงคิดเสมอนะครับว่า มันใช่หรือเปล่าเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะใช้คำว่ากลัวคนจนจะเดือดร้อน ผมว่าคุณใช้คำนี้ได้นะแต่คุณต้องคุณต้องทำอีกแบบหนึ่ง คุณจะต้องตรวจสอบให้แน่นอนว่าที่ชาวบ้านเนี่ยเขาเอามาขอเนี่ยเขามีสิทธิ์โดยชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่าเพราะฉะนั้นคุณมีหน้าที่ต้องสอบถาม ไปที่นิคม ว่าไอ้ที่ดินแปลงเนี้ยมันมีเลขที่แปลงอยู่แล้วที่เขามาขออนุญาตเนี่ย มันเป็นที่ดินอยู่ในนิคมหรือเปล่าถ้าคุณจะบอกว่าคุณกลัวชาวบ้านเดือดร้อนนี่ซะนี่คือสิ่งที่คุณต้องทำนะ แล้วคุณต้องทำให้มันเร็วด้วย ผมเชื่อว่าทำถามไปนะไม่เกินสิบห้าวันนิคมก็จะตอบมาแล้วเพราะเรื่องนี้มันมีเรื่องเก่าอยู่ ถ้า เจ้าที่รัฐทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นอบต.หรือเป็นอำเภออะไรก็ตามแต่เนี่ยมีความใส่ใจ ปัญหาไม่เกิด นะครับเพราะฉะนั้น ย้ำอีกครั้งหนึ่ง คำว่าไม่รู้น่ากลัว นะครับใช้ได้ในในบางกรณีแต่บางกรณีเนี่ยมันใช้ไม่ได้แล้วมันจะทำให้คุณเนี่ยเขาเรียกว่า ตกเข้ามาอยู่เป็นผู้ต้องหาเสียเองในคดีที่เกี่ยวกับการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบ
สอดรับกับความเห็นของผู้เชี่ยวชาญด้านอาชญาวิทยา ที่มองว่าหากผลลัพธ์ของเรื่องนี้จบลงด้วยความอลุ่มอล่วย ปล่อยผ่านปัญหายอมให้รีสอร์ทของจอนนี่สามารถดำเนินต่อไปได้ จะกลายเป็นการเปิดช่องโหว่ให้นายทุนรายอื่น เกิดพฤติกรรมเลียนแบบเข้ามารุกที่ดินป่าไม้เพิ่มขึ้นในอนาคต
ถ้ามีการอาศัยช่องโหว่ช่องว่างของกฎหมายที่เกิดขึ้น เช่นมีการโต้แย้งกรรมสิทธิ์ระหว่าง รัฐ กับโดยหน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ยนะครับ กับประชาชนหรือชาวบ้านเนี่ยแล้วปรากฏว่าถ้าต่อมาสมมตินะครับเกิดทางคุณจอนนี่เองมีการโต้แย้งกรรมสิทธิ์แล้วเนี่ย พบว่ากลายเป็นเหมือนสู้คดีอันสุดท้ายแล้วชนะมาก็อาจจะทำให้เกิดช่องว่างว่าต่อไป คนที่มีเงินทุนพวกในในทุนนะอยากจะลงทุนสร้างรีสอร์ทสร้างที่พักก็อาจจะอาศัยช่องโหว่ช่องว่างตรงนี้ไปบุกรุกที่ของรัฐที่ไม่ได้รับการดูแลเท่าที่ควรอย่างเงี้ยนะครับหรือไปบุกรุกที่ป่าสงวนหรือพื้นที่ป่าหรือก็ตามที่เป็นแหล่งเสื่อมโทรมนะครับป่าเสื่อมโทรม ก็จะทำให้คนเกิดพฤติกรรมเลียนแบบได้นะครับถ้าไม่มีการ ตรวจสอบและดำเนินการอย่างจริงจังจากหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องนะครับ
เมื่อวิเคราะห์เชิงเจาะลึกถึงพฤติกรรมของจอนนี่มือปราบในหลายๆการกระทำทั้งในอดีตและปัจจุบัน จะพบว่าการที่เขาเป็นบุคคลมีชื่อเสียง มีผู้ติดตามจำนวนมาก มีแฟนคลับ หรือเพื่อนพ้องเหล่าอินฟลูเอนเซอร์สายต่างๆ คอยหนุนหลังในทุกการกระทำ คือปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งที่ทำให้เจ้าตัวมองข้ามขอบเขตของกฎหมาย ทั้งที่ตัวเขาเองนั้นเคยมีบทบาทเป็นผู้บังคับใช้กฎหมาย ย่อมรู้ขื่อแปบ้านเมืองเป็นอย่างดี
จริงเราก็ต้องยอมรับนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยเรา มีการใช้สื่อสังคมออนไลน์โซเชียลมีเดียนะเยอะ โดยเฉพาะคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์เช่นมีผู้ติดตามจำนวนมากๆมีคนมาคอยเขียนคอมเมนต์ชื่นชมอะไรก็ตามนะครับ บางครั้งเนี่ยทำให้อินฟลูเอนเซอร์ท่านนั้นเนี่ย อาจจะ หลุดไปจากโลกของความเป็นจริงได้ เช่นสิ่งที่ต้องทำตามระเบียบและกฎหมายเนี่ยไม่ได้ทำเพราะไปอิงอยู่กับทางสื่อสังคมออนไลน์ที่มีคนมาเขียนคอมเมนต์เขียนเชียร์อะไรก็ตาม แต่ต้องเรียนว่างี้ว่าสิ่งเหล่านี้เปรียบเสมือนเป็น โลกสมมุตินะครับ เราต้องอิงปฏิบัติตามระเบียบและกฎหมายมิฉะนั้นถ้าไปฟังแฟนคลับ เอฟ ซี หรือว่าคนที่มีติดตามเราเนี่ยนะครับจำนวนมากอาจจะทำให้เราหลงได้เราก็คิดว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยถูกต้องแต่จริงๆแล้วตามระเบียบและกฎหมายเนี่ย ไม่ได้ให้ทำได้ไม่ได้เปิดช่องด้วย ต้องต้องแยกกันว่าโลกเสมือนกับโลกของความเป็นจริงนะครับแต่อย่างไรก็ตามสรุปคือ ถ้าเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือเป็นใครก็ตามที่ไม่พูดตามเยอะๆแต่เราทำทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายเราก็ไม่ต้องกลัวว่าวันต่อไปจะเป็นอย่างไรครับเพราะวันนี้เราทำถูกต้องแล้วนะครับ
อีกหนึ่งข้อคิดเห็นที่น่าสนใจ แม้อาจขัดใจแฟนคลับบางคน การทำความดีเป็นสิ่งที่ดี แต่เมื่อทำผิดก็ต้องยอมรับผลกรรมในสิ่งที่ก่อ ภาพลักษณ์การเป็นมือปราบและคุณงามความดีในอดีต ไม่ใช่สิ่งที่จะทำให้ตัวเขาสามารถอยู่เหนือกฎหมายได้ และตำรวจน้ำดีที่ไม่เคยปรากฏตามสื่อต่างๆ ยังมีอีกมากมาย แต่เราไม่เคยมองเห็น เพียงเพราะพวกเขาเลือกที่จะปิดทองอยู่หลังพระ
ตำรวจที่ทำงาน ทุ่มเทเสียสละเนี่ยมีเยอะนะ แล้วก็อยู่สายปฏิบัติการแบบเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเพราะว่าทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องที่รู้จักกันบางคนเนี่ย ถูกยิง น้องบางคนไปทำงานสามจังหวัดเนี่ยพิการอย่างเงี้ยหรือรุ่นน้องบางคนไปทำงานปัจจุบันก็ไม่มีชีวิตอยู่แล้วนะครับ เขาไม่มีโอกาสมาเคยมาพูด กับคนจำนวนมากผ่านสื่อนะเพราะอะไร เพราะเขาปิดทองหลังพระ เขารู้สึกว่าเขาทำความดีไม่ต้องโชว์ แต่ว่าความดีมันอยู่ในใจเขาตลอดเวลาผมว่าตรงนี้สำคัญนะฉะนั้น คนในสังคมต้องแยกระหว่างว่า คนทำดีแล้ว มามีโอกาส โชว์ให้ประชาชนสังคมรับรู้รับทราบอันนี้เป็นสิ่งที่ดี แต่คนอาจจะไม่ได้ทำดีมากอาจจะทำดี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมากแต่ปรากฏว่า ทำเสมือนว่าตัวเองไปเสี่ยงตายกับเขาด้วย อันนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่สังคมอาจจะต้องใช้วิจารณญาณใช้ปัญญาในการรับฟังเพราะแน่นอนครับแต่ละคนก็จะมีรูปแบบวิธีการนำเสนอต่างกันแล้วก็มีความคิดวิจารณญาณที่แตกต่างกันสุดท้ายสุดท้ายปลายทางคือ สังคมได้อะไร จากการที่แต่ละคนอินฟลูเอนเซอร์แต่ละท่านมานำเสนอนะครับอันนี้สำคัญ
แม้ในวันนี้ภาพความแข็งกร้าวดุดันภายใต้นิยามคนจริงของจอนนี่มือปราบจะถูกลบเลือนหายไปกลายเป็นเพียงชายผู้นอบน้อมก้มหน้ายอมรับผิดจากสิ่งที่กระทำแต่นั่นอาจไม่เพียงพอที่จะทำให้โทษจากความผิดที่ได้ก่อลบเลือนตามไปอย่างไรก็ตามการถูกดำเนินคดีครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การมอบบทเรียนราคาแพงให้กับจอนนี่และพวกพ้องเพียงเท่านั้นหากแต่มันกำลังถูกใช้เป็นสารตั้งต้นเพื่อเป็นบรรทัดฐานในการป้องกันและแก้ไขปัญหานายทุนบุกรุกพื้นที่ป่าอย่างจริงจังทั่วประเทศต่อไปในอนาคต เฉลิมวุฒิ พึ่งวงญาติ สืบสวนความจริงรายงาน